สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ให้อาหารให้ผลไม้นกนะครับ วันนี้มีหลายอย่างเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหฝักใหญ่มาก มีแก้วมังกรด้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าก็มีฝรั่งก็มี มีขนมปังด้วยนะครับ ฟาร์มเฮาส์นะครับ ต้องบำรุงเขาดีๆนะครับ ช่วงนี้ยิ่งเขากำลัง เจริญพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ ครับ อากาศดีนะครับ ช่วงนี้นกก็กำลังเจริญพันธุ์เลยนะครับ เราต้องบำรุงครับ ตอนนี้ช่วง กำลังจะมีลูกนกออกเนี่ยครับ ถ้าเราบำรุงดีเขาก็ มีลูกนกให้เราเยอะครับ ปีนี้อากาศดีนะครับ หนาว น่าจะมีลุ้น ตอนนี้ก็มีลุ้นอยู่หลายคู่แล้วนะครับกำลังฟักไข่ครับ วันนี้ก็ไปตลาดผลไม้มานะครับ ได้ผักผลไม้มาเยอะเลย สวยมากนะครับข้าวโพด ฝักใหญ่มาก ข้าวโพดคนกินเนี่ยแหละครับ เราเต็มที่กับเขาเขาก็เต็มที่กับเรานะครับ ผลผลิต ตอนนี้หลาย ๆ บ้านเขาก็เริ่มมีลูกนกออกกันบ้างแล้วนะครับ ที่บ้านเนี่ยยังก็คงจะเป็น ประมาณต้นเดือนกุมภาครับ น่าจะเริ่มมีลูกนกบ้างแล้วครับ ก็ใช้เวลาหน่อยครับ หลังจากช่วงเดือนกุมภาไปแล้วครับ ที่บ้านนี้ก็น่าจะมีลูกนกเริ่มออกประมาณปลายเดือนกุมภาก็คงได้ลุ้นสีกันนะครับ สนุกนะครับได้ลุ้นสีก็อย่างพ่อแม่มาจากคนละที่เราก็ไม่รู้ประวัติอะไรอย่างเงี้ยบางที ถ้าได้สีสูงก็ถือเป็นความโชคดีของคนเลี้ยงนะครับ ก็คือ พ่อแม่สีไม่สูงแต่จ่ายลูกที่สีสูงนี่ถือว่า โชคดีมากครับ บางทีเราก็ไม่รู้ประวัติแน่ชัดว่าได้มาพ่อแม่ รุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเป็นสีอะไรผ่านสีอะไรมามั่งอะไรเงี้ยครับมาออกในรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยครับ อาจจะมีสปิตมาในตัว เนี่ยครับเนี่ยช่วงนี้เนี่ยครับเห็นเลยเนี่ยกำลังจะ featuring กันเนี่ย ตัวเมีย จะให้ขึ้นเนี่ยเสียงร้องอึดอึดอึดอยู่ สมบูรณ์มากครับช่วงนี้อ้วนสิบเลย พร้อม นกพร้อม คนป้อนก็พร้อมนะครับช่วงนี้ ว่างงานอยู่ช่วงนี้ กำลังคันไม้คันมืออยากป้อนลูกนก ป้อนแล้วก็ยังได้ลุ้นสีครับสนุก บางคู่ก็เพิ่งจ่ายลูกเป็นปีแรกอะไรอย่างเงี้ยครับมันน่าลุ้นสนุกดีแล้วริงเน็ตนี่เป็นจ่ายลูกนี่สีนี่จะแบบไม่ตายตัวเอาปีที่แล้ว ได้สีหนึ่งปีนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งแต่ว่ามันก็ต้องมีแล้วแต่สปิตที่อยู่ในตัวของพ่อนกแม่นกที่ทำงานนะครับว่ามันจะออกเป็นสีอะไรค่อนไปทางไหน บางทีคอกเดียวกันก็ยังมีสีต่ำสีสูงหลุดมาบ้าง นี่ก็ ลุ้นเอาสนุกดีครับเลี้ยงริงเน็ต นี่ครับ จัดเลยสุดๆวันนี้ กินเข้าไปเลย บ้างเด็กๆ แก้วมังกร ข้าวโพด เน้นผลไม้ครับ สดใหม่ตลอด ครับประมาณถึงคู่นี้นะครับโอ้โหคู่นี้ต้องใส่ถุงมือครับดุมากเหมือนเดิม ในฟาร์มที่เขาเคยชินกับเรา แล้วก็เขาไม่ค่อยกลัวเราด้วยก็ดีอย่างนะครับถ้าเวลาเลี้ยงลูกป้อนเขาก็จะไม่พึบพับ เน้นผลไม้เป็นหลักนะครับ ผักผลไม้ คู่นี้ก็สายหวานนะแต่ยังไม่มาเลยตัวใหญ่มากเห็นไหม ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่คู่นี้ก็ยังไม่เคยได้ลูกเลยครับ ได้มาจากคนละที่ละทาง ยังไม่มา คู่นี้ก็น่าจะยังไม่มาแต่คุยรังดีแล้วครับ เข้ากันดีคู่นี้ก็ เป็นนกที่บ้านเราเหมือนกันทั้งคู่เกือบทั้งคู่ได้มาแล้วยังเป็น ผลเป็นตอเลยป้อนมา ซึ่งเขาจะไม่ค่อยกลัวเรานะเขาจะเชื่อง ไม่พึบพับด้วย นี้ดีกว่า ยังไม่มาคุยรังน่าดู นะคะ คู่นี้ก็สวยมากเลยนะครับพาสเทลทั้งคู่ กวนสิครับ ดื้อนะดื้อนะ แก้วจ๋าแก้วจ๋า ตัวเมียตัวยังไม่สนใจซะแล้วสนใจกรงข้างๆซะแล้วจะได้กับเขาไหมเนี่ยปีเนี้ย มีไหมมีไหมมีไหม นี่ก็เห็นเข้าไปนอนแต่ก็ยังไม่มาเลย หนักจัง ส่วนคู่นี้ก็เหมือนตัวเมียจะฟักแล้วนะครับมา4ใบใหญ่ๆเลยต้องมาลุ้นเชื้อกันนะครับ ต้องมาลุ้นกันดู มีผลงานหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันดูคู่นี้ก็จับคู่ใหม่ครับนกวัยรุ่นทั้งคู่3 ปีแล้วครับ นี่ก็นกของเมื่อปีที่แล้วก็มีผลงานดีคู่นี้เลี้ยงลูกดี ปึ๊บปึ๊บ ก็ถ้าเราป้อนเขามาเนี่ยเขาก็จะ ติดเราส่วนใหญ่จะเชื่อง มาเล่นด้วยไม่พึบพับนะครับ ดีอย่างการที่เลี้ยงลูกป้อน ถ้าเป็นนกที่ให้พ่อแม่ป้อนลงรังเองเนี่ยโอ้โห ตื่นคนมากคนเข้าใกล้ไม่ได้เลยพึบพับพึบพับ แต่อย่างเงี้ยจะเชื่อง อย่างน้อยก็ไม่พึบพับ แนะนำว่าถ้าเลี้ยงผมว่าเลี้ยงลูกป้อนดีกว่าครับ ปั้นเองแต่ใช้เวลาหน่อยประมาณ 2-3 ปีก็โอเคอยู่3 ปีก็ใช้งานได้กำลังดี อายุได้ คู่นี้ก็ตัวเมียก็เป็นนกวัยรุ่นนะครับ ตัวผู้ก็อายุประมาณ3 ปี ตัวเมียแค่ ยังอ่อนกว่าแต่ มีปฏิกิริยาที่ดีนะครับเขาก็เกาะรังละเฝ้าปากรังละ นี่ก็ต้องอยู่ที่ความสามารถของตัวผู้แล้วครับ ก็ถ้าเลี้ยงก็คนมีใจรักก็จะแบบ สนุกไปด้วยอยู่กับเขา มาดูเขามั่งอะไรมั่งแล้วเวลาช่วงที่มีลูกนกก็สนุกครับได้ลุ้นสีนกได้อะไรด้วยครับช่วงทำสีนกในอากาศช่วงนี้ มาก็ประมาณช่วงนี้ครับประมาณปีละครั้งก็ถึงประมาณ มีนาเมษาครับ บางบ้านก็มา2 รอบ3 รอบบางคู่ก็มาหลายรอบเลยถ้าเลี้ยงเขาอาหารถึงๆผลไม้ถึงๆอยู่ที่ความสมบูรณ์แล้วครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาผลไม้ไปให้ ลูกนกกรงรวมเหมือนครับลูกนกเมื่อ ต้นปีที่แล้วครับ ครับสวัสดีครับ